สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ว่าจะมาทำแกง อะไรนะ แกงพริก เขาเรียกอะไร แกง เป็นแกงของทางใต้นะ เราเอาพริก มาผัดกับน้ำ ผัดกับน้ำนะคะ ไม่ใช่ผัดกับน้ำมันนะ สูตรของพี่วาดคือผัดกับน้ำ ผัดกับน้ำให้พริกเกิดความหอม แล้วเราก็เอาหมูลงไปผัดค่ะ ผัดกับพริก แล้วเราก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะ แล้วก็ใส่มะเขือ ใบมะกรูดลงไปค่ะ นี่พริกแกงใต้ตำมือนะคะ พริกแกงจากพัทลุงนะ ขอออกตัวก่อนนะพี่วาดไม่ได้ตำเองนะ เป็นไง วันนี้ก็ได้กินอาหาร หร๊อยแรงนี่ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือสุกอีกสักนิดนึง ลูกเขือ ลูกเขือ คนใต้เขาจะเรียกลูกเขือ อย่ากินกับไข่เจียวนะ อันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรอะ ผัดก็ไม่เชิง แกงก็ไม่ใช่นะ ว่าจะทำเป็นน้ำขลุกขลิกเนี่ย แต่เราไม่มีน้ำมันนะ ชิมรสค่ะ ชิมรสค่ะ อร่อย อร่อยนี่ แล้วก็ เดือดผุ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 ดเลย เดี๋ยวเรารอให้มะเขือเขาสุกอีกนิดนึงนะ ความจริงก็สุกแล้วแหละ แต่ว่าให้สุกอีกนิดนึงพี่ว่าไม่ชอบแบบกรุบกรอบ น้ำน้อยเราเติมน้ำได้นะ เติมน้ำไปได้เลยจ้า เดี๋ยวให้เขาเดือดอีกนิดนึง ถ้าเขาจะแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำนะ ค่อยๆเติมน้ำนะ บอกก่อนเลยนะ ว่าผัดแบบเนี้ย ค่อยๆเติมน้ำ เราจะไม่เติมพรวดพราดไปเลยนะ ทีเดียวค่อยๆเติม พอเขาแห้งงวดลงไปเราก็เติมลงอีกนิดนึง นี่จ้า อันนี้คืออาหารมื้อเช้ามื้อเที่ยงของพี่วาดนะ ของพี่วาดกับป้าอุ้มนะคะ กินด้วยกันค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปใส่จานกินกันค่ะ กินข้าวกันค่ะ เขาเรียกอะไรนะ อาหารใต้เขาจะเรียกอะไร แกงพริก แกงพริกนะ แกงพริกของพี่วาดก็ แกงพริกของคนใต้ที่เขาเรียกแกงพริกก็คือ แกงที่แกงกับพริกจริงๆอ่ะคือใส่เครื่องแกงลงไปผัดกับน้ำนะ ผัดกับน้ำแล้วก็ผัดกับน้ำให้หอมนะโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำมันนะมันจะไม่ใส่น้ำเยอะเหมือนแกงป่า ภาคกลางนะเขาจะทำเป็นน้ำคลุกคลิกกึ่งผัดกึ่งแกงนะ นี่ ก็จะออกมาประมาณนี้ เห็นไหมเสร็จแล้วของพี่วาด ชอบกินเครื่องแกงเยอะๆพี่วาดก็จะใส่เครื่องแกงเยอะๆเนาะมันร่อยนี่ มันได้แรงกันพอได้ พริกแกงภาคใต้เข้าไปบอกเลยว่าเป็นอะไรที่พี่วาดชอบมากกับข้าวใต้นะชอบแต่ไหนแต่ไรนะ เป็นความชอบส่วนตัวนะไม่ได้มีโมเมนต์อะไรนะ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเพียงแต่ว่าเอ้ยเราเป็นคนที่ชอบกินอาหารรสจัดอยู่แล้วไงแล้วเราก็บังเอิญมาชอบกินพริกแกงภาคใต้อาหารภาคใต้อยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็คือ พริกแกงภาคใต้น้อยลงก็มากินแกงอีสานแทนแล้วค่ะ <laughs> นี่เดี๋ยวนี่คือเป็นอาหาร มื้อ เช้ามื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นของพี่วาดนะคะถ้วยเดียวกิน3มื้อเลยแต่ตอนนี้คือมื้อเช้ามื้อเย็นมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวมกันนะ มื้อเช้ามื้อเที่ยงรวมกันเพราะเมื่อเช้านี้ไม่ได้กินข้าวดื่มกาแฟกันคนละแก้วแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มาทำกับข้าวกัน โอเคนะไปค่ะทุกคนไปกินข้าวกับพี่วาดนะคะ บ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะตอนพี่วาดไลฟ์สดนะกินไปไลฟ์ไปนะคะเอาไว้เจอกันนะคะรักทุกคนนะคะจุ๊บๆ